เพื่อนๆทราบไหมครับว่าการลงทุนในหุ้นปันผล สามารถทำให้เพื่อนๆรวยได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องทำงานทุกวันนะครับ การลงทุนในหุ้นปันผลเป็นหนึ่งในวิธีการที่ดีที่สุดในการสร้าง Passive Income ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเกษียณได้เร็วโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินเดือนจากงานประจำครับ
Cheers. Cheers.
หุ้นปันผลคือหุ้นที่จ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นทุกปี ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เงินปันผลนี้มาใช้จ่ายหรือเพิ่มการลงทุนต่อได้ครับ การเลือกหุ้นปันผลคือเลือกหุ้นจากบริษัทที่มีฐานะทางการเงินที่แข็งแรง และมีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอนะครับ เช่น หุ้นในกลุ่มธุรกิจที่มีความมั่นคงอย่างเช่นธนาคาร พลังงาน หรือสินค้าอุปโภคบริโภคครับ ยกตัวอย่างหากเพื่อนๆลงทุนในหุ้นปันผลที่ให้ผลตอบแทน 5%ต่อปี และลงทุนในหุ้นมูลค่า 1 ล้านบาท เพื่อนๆจะได้รับเงินปันผลอยู่ที่ 50,000 บาทต่อปี หรือ 4,167 บาทต่อเดือน สิ่งสำคัญของการลงทุนในหุ้นปันผลคือช่วยสร้างรายได้ที่มีความมั่นคงและยั่งยืน เมื่อเพื่อนๆลงทุนในระยะยาว เพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น ทั้งจากเงินปันผลและการเติบโตของราคาของหุ้นครับ ลงทุนในหุ้นปันผลตอนนี้ เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ที่เพียงพอต่อการเกษียณเร็ว และอิสรภาพทางการเงินนะครับ